สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่เบลล่าอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาแจกบ้านของพี่เบลล่ากันค่ะ เย้พี่เบลล่ากันค่ะ เย้เย้เบลล่านะคะทุกคน พี่เบลล่าเอง โอเค เดี๋ยวเราจะมารีวิวบ้านกันค่ะ ไป นี่เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นบ้านสีม่วงค่ะ ที่พี่เพิ่งสร้างเสร็จมากเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ไป เดี๋ยวเราไปกันเลยจ้า โอเค เดี๋ยวถ้าพี่สร้างบ้านอะไร เนี่ย พี่สร้างเสร็จนะคะ ทุกคน เดี๋ยวพี่ก็จะเอามาโชว์ให้น้องๆทุกคนนะคะ ทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยจ้า นี่ไง บ้านของเราเองจ้า โอ้โห ส่วน อันนี้ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยเนี่ย อันนี้ก็จะเป็น อ้าวทำไมไม่ อันนี้เป็นสระว่ายน้ำของเรานะคะ แต่ว่าเราไม่ชอบสีม่วงแบบวงกลมแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราชอบสีไม้นะคะ ทุกคน โอเค ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เครื่องตากผ้าค่ะ เครื่องตากผ้านี่ก็จะเป็น ตะกร้า อันนี้เขาเรียกว่าอะไร อันนี้จะเก็บผ้า อันนี้ที่เก็บผ้านะคะ ทุกคน โอเค นี่ก็เป็นต้นไม้นะคะ ทุกคน แต่ว่าพี่ยังไม่ได้สร้างต้น แต่ว่าอันนี้พี่ยังไม่ได้สร้างดอกไม้อยู่นะคะ โอเค อันนี้แค่เอามาโชว์ให้น้องๆดูว่ามันสวยหรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นศาลพระนะคะ ทุกคน ศาลพระนะคะ นี่มีบ้านเล็กๆ สวยนิดเดียวเอง อันนี้ก็เป็นห้องอะไรเอ่ย อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ ทุกคน แต่ว่าบ้านของเรามันเต็มแล้วนะคะ ทุกคน เราก็เลยเอามาทำอยู่ ข้างนอกนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำ อันนี้ก็จะเป็น อ่างอาบน้ำนะคะ แล้วก็เป็นที่ล้างหน้าแล้วก็ล้างมือค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคเอาขึ้นบันไดผิดนะคะ ทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเรา โอ้ อันนี้ก็จะเป็นห้องแรกนะคะ แล้วก็จะเจอห้องครัวค่ะ ห้องครัว มีเป็นห้องครัวนะคะ ทุกคนนี่ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ โอเค นี่ก็จะเป็น นี่ก็จะเป็นห้องใหญ่ของพี่นะคะ ทุกคน ของพี่ใหญ่หรือเปล่า พี่ใหญ่นะคะ ทุกคน นี่ก็เป็นห้องนอนของพี่ค่ะ เดี๋ยวเราเปิดตู้เสื้อผ้าก่อน เอาเปิดไม่ได้อะ เดี๋ยว โอเค นี่ก็จะเปิด อันนี้เป็นปิดเปิดปิดเปิดนะคะ ทุกคน ปิดเปิด โอเค แล้วก็อันนี้จะเป็น ของเล่นหรือว่าของอาหารหรืออย่างนี้แหละ หรือว่าอาจจะเป็นของขนมก็ได้นะคะ ทุกคน หรือว่าอันนี้เป็นของกินนะคะ ทุกคนนะนี่ก็เป็นของกินนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปกันเลย อันนี้ก็จะเป็นอุ้ยลืมมาค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นผ้าม่านค่ะผ้าม่านนะคะ แล้วก็โอ้โหทะลุก็ออกมาจากกำแพงเลยทะลุออกมาจากกำแพงเลยนะจ๊ะเดี๋ยวพี่สร้างใหม่ก่อนนะคะ แบบนี้ไม่ได้วิธีไม่ได้นะคะ ทุกคน โอเค เมื่อกี้ไอกำแพงไอหลังคาห้องน้ำนะคะทุกคนมันทะลุนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นผ้าปูนะคะ เพื่อไม่ให้เพราะว่าเราชอบผ้าปูมากเลยค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดกันดูกันเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู อะไรเอ่ยเดี๋ยวเราไปดูชั้นบนกันนะคะว่ามันมีอะไร แต่ว่านี่ก็จะเป็นห้องนอนของ น้องชายนะคะ นี่เป็นของน้องสาวนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นโซฟาที่นั่งนะคะ ถูกว่าอันนี้จะเป็นพักผ่อนก็ได้ หรือว่าไปนอนอยู่ตรงไหนกันไหนก็ได้นะคะ นี่ก็เป็นห้องนอนของพ่อแม่นะคะ ทุกคน แต่ว่าอันนี้ก็ไม่ เยอะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าพี่ลืมสร้างนะคะ ทุกคน อันนี้เขาเอามารีวิวเฉยๆนะคะ เพราะว่าพี่เนี่ยเอามาโชว์เฉยๆนะคะ เพราะว่าบอกว่าอันนี้สวยหรือไม่สวยนะคะ ทุกคน โอเค งั้นก็ตามใจไปเลย แล้วก็ตู้เย็นมันมีอะไรบ้างหูมีของกินนะคะ ทุกคน มีส้ม เค้ก เนื้อ ไก่ ครีม แล้วก็แตงโมนะคะ ทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นหั่นผักนะคะ แล้วก็หม้อเป็นขนมจีนค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นโซฟา เอ้ยไม่ใช่ เก้าอี้ที่นั่งนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไป นี่อันนี้เป็นป้ายนะคะ จากช่อง Lovely Anime ค่ะ เป็นผู้สร้างนะคะ หลังบ้านไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ หมดแล้วค่ะทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นหลังคานะคะ แล้วก็โอเค จบแล้วค่ะทุกคน โอเค ปล่อยกันเลยค่ะ โอเค จบแล้วนะคะ ถ้าชอบบ้านหลังนี้ อย่าลืมกดหัวใจด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่เบลล่าด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามเพจ Tiktok แล้วก็ IG ด้วยนะคะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะ เย้ๆ ไปก่อนนะจ๊ะ